หมูบางคร่าอันนี้หนึ่งตัว เจ็ดสิบแปดจุดห้าหนึ่งตัวนี่คือรวมหัวเครื่องในไหม
ไม่
รวมนะ
ไม่ไม่รวม
ไม่รวมนะก็คือซีกสองซีก พอราคาร้อยสิบห้าตัวนี้คือรวมหัวเครื่องในถูกไหม
ไม่
รวมหัวเครื่องในร้อยสิบห้า ถ้าไม่รวมตอนนี้ปัจจุบัน
ยี่สิบสี่
น้องเกรียงคนขายหมูอันนี้เรา หมูสวยๆมากเนื้อสีชมพูเลยเนาะหมูแช่เย็นน่ะหมูบางคร่าอยู่ที่ อุปกรณ์ ภาพขยายแบบมองแต่มือกับนี้เลยนะเอาช่วงที่มันไหล ลายสวยมากนะ
ใหญ่
โอเคอ่ะ
ขึ้นเขียงสวย
อืมสวยสวยสวย นี่ถ้าพ่อค้ามองไอ้มัน ความหนาของสันเนี่ยโอเคไหมหรือหนาไปหรือกำลังดีไหนพ่อค้า
พอดี
พอดีนะ
พอดีเลย
พอดีเลยนะ
สันใหญ่มันพอดี
สันใหญ่ โอเค สิ่งที่ลูกพ่อค้ากลัวก็คือมันหนาบางทีก็เนื้อแดงมันน้อย นะ ขายขายขายตลาดนัดเนาะขายขายปลีกเท่าไหร่ครับผม
ร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบนะครับท่านผู้ชมก็เป็นราคาขายปลีกนะก็ตลาดนัด walk in เข้ามา ก็ถามเป็นรายการเลยเอาตัวหลักๆเจ็ดแปดรายการ โอเคต่อมา ถ้าเป็นเละก็สองร้อย ร้อยเก้าเดี๋ยวร้อยไอ้สะโพกสะโพกแบบแบบแล่หนังอะ เนื้อแดงล้วน
ได้หนังเหมือนกัน
แล่หนังเลยร้อยเก้าสิบโอเคถ้าติดหนัง
หนังก็ร้อยเก้าสิบเหมือนกัน
เอาร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะ
แยกสันคอสันในคอย่างสองร้อยยี่สิบ
ร้อย สันคอ คอย่าง สองร้อยยี่สิบเนาะโอเค
กระดูกคอ
เออเอากลุ่มกระดูกกระดูกเออ
ดูกอ่อนก็ ดูกแก้ว
กระดูกแก้ว
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่โอเคราคาเนื้อแดง เป็นใหญ่ๆนะครับ ก็เทคนิคการแล่แต่ละคนก็มองในเรื่องของ เนื้อแดงนะครับ ออกเนื้อสวยๆหมูสวยอ่าหมูสวยนี่เป็นต่อแล้ว เอ่อลูกค้าชอบหมูสันใหญ่ๆสวยๆ นะครับ
ครับจับ
เนื้อ เนื้ออมชมพูเลยนะครับหมูของเรา น้องเกรียงคนขายหมูนี่เราตั้งฉายาแล้วน้องเกรียงคนขายหมู โอเคสองตัวโอ้โห ถามเศรษฐกิจนะตอนนี้การค้าขายเป็นไงบ้าง
เงียบ
ผู้บริโภคช่วงโควิด
โควิดนะ กับการตลาด
อืม
คนไม่ก็มีเงิน
คนไม่ค่อยมีเงิน หมูก็แพงคนก็ โอเคแหละเพราะว่าหมูต้นทุนสูงตอนนี้เขาซื้อมาก็ เอ่อร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบสี่แล้วนะครับ
ต้นทุนสูง
ต้นทุนสูงอ่ะนี้ก็ เทคนิคการแล่หนัง ไหลติดคอย่าง อืม ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับดูดู
ครับ
ไอ้ซีกหางซีกหางกับหมูยืนตอนนี้ก็อยู่ฝั่ง ฝั่งขวา นะแกถูกไหม
ครับ
ฝั่งขวาโอเคซีกหาง เออหมูมันสวย เนื้ออมชมพู เนื้อแห้งกำลังดี ไม่ได้ทับน้ำ
การขึ้นเขียงมันจะแห้ง
สันใน โอเค
มันจะไม่มีน้ำ
อืมสันในนะฮะสันใน โอเคติดขายตลาด สันในเส้นใหญ่ๆ สับ สับโคนหาง โอเค นี่ หางหมูก็กำลังสวยนะฮะติดโคนซุปไปหน่อยนึง โคนหางส่วนมากเขาไป ไอไปต้มเนาะไปต้มย่าง
ยำย่างย่าง
ต้มยำย่างอร่อยนะ
จะบีบน้ำมันออก
โอเคนี่ยกหัวหัวโครงขึ้นโอเค เปิดร่อง โครงละ ดูการไหลมีดก่อนที่จะคว้าน ชายกระดูกออก โอเคอ่ะสวยงามตามท้องเรื่อง อืมนี่ผ่าสวยมากนะฮะผ่าเสมอเลยนะฮะ โอเค เทคนิคการใช้ปังตอสับ เนียนกริบ อืม อ่ะซุปซุปนี้เท่าไหร่จักบาท
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบขายปลีกโอเค เจ็ดสิบโอเคสมราคา ก็ต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้หมูมันแพงต้นทุนมันแพ งนะฮะ ทีนี้เราวันนี้อัปเดตราคาขายแบบแบบแบบ ตลาดสดของน้องเกรียงเลยนะฮะ โครงสวยงาม
ว่า
ซี่โครงซี่โครง จะบาท
ตรงนี้ร้อยเก้าสิบเลย
ร้อยเก้าสิบโอเคอ่ะ
เออเงินแดง
ตอนนี้พูดง่ายๆไอตัวเนื้อแดงหลักๆนะกลุ่มราคาแพงร้อยเก้า สองร้อยยี่ วิ่งอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่ก็เอาสามชั้นแยกออกจากพื้น โอ้ อุปกรณ์หน่อยอุปกรณ์หน่อยมีดมีดนี้ของของยี่ห้ออะไรนะน้องเกรียง รอบที่แล้ว มีดลุงแดงหรือมีดอะไรนะ มีดลุงแดงเหรอ ตัวนี้ไอ้เล่มนี้เท่าไหร่นะรอบที่แล้ว repaint ไปแล้วเจ็ดร้อยหรือแปดร้อยไม่แน่ใจเจ็ดร้อย โอเค นี่ก็ ใส่ถุงนะฮะเดี๋ยวไปแล่ที่ตลาดที่เขียงต่อ ครั้งที่แล้วเรารีวิว ที่เขียงน้องเกรียงหลายๆคนติดตามชมช่องป๋าจอเห็นนะฮะน้องเกรียง มีชิ้นส่วนอะไรครบเลยเครื่องนงเครื่องในนะครับสินค้ากระดูก สวยๆ ชิ้นส่วนอะไรสวยๆมันเครื่องในตับเครื่องในปอดมีครบ ร้านน้องเกรียง หน้ากากหมูหัวหมูนะครับขาหมูเผา มา จบที่เดียวนะฮะร้านน้องเกรียงนะฮะ จบที่เดียวทุกชิ้นส่วนมาได้ครบหมดเลยนะฮะ มาที่เดียวจบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องใน หน้ากากหัว เผาขาเผา อะไร เศษเนื้อเศษมัน มันหมู คอหมูย่างชิ้นคอหมูย่าง โอ้สวยงามตามท้องเรื่องอืม โอเค ดูเทคนิคการเปิดชิ้นมันคอนะฮะนี่ เปิดร่อง ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นหลังเต่านะฮะมันจะโค้งๆ โอเค ยอด มันคอ เปิดออกไปแล้วเก็บงานหน่อย สวยงามโอเค เก็บงาน เก็บงานเก็บเยื่อโอเค โอเค เรามองแนวนะ ใหญ่เอ๊ะเลยเนาะ สวยงามสวยงามโอเค เปิดร่องแล้วป้าบ โอเคโอ้โห มืออาชีพจริงๆอ๋อ นี่ไง นี่ นี่คือบังคับมัน เป๊ะเลยตามร่องของอื่นอ่าเราก็ไม่ได้ขุดมันมานะฮะเอาแต่ ร่องของ เนื้อแกนคอย่างโอเคจากคอเทียมอ่ะเราไล่มาที่แก้มแท้นะ มุมนี้นะฮะสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือเป็นแก้มที่จับหัวหมูเขาตัดหัวหมูเป็นเฉียงเนาะแก้มสามเหลี่ยมมาอยู่นี่ ก็ถือว่าสวยงามถูกใจ โอ้ โอ้โห อืม โอ้แล้วก็ เอ้ยสองชิ้นนี้ อ่ะพ่อค้า อ่ะประมาณจักโลก่อนนะอ่ะ พ่อค้าอ่ะ
สี่โล
สี่โลอืมชัดเจน โอเคนี่สองตัวน้องเกรียงท้ายรถกระบะ ก็ขายเบสิกตลาดนัดเดี๋ยวเรามาดูอะไรน้องเกรียงนะฮะ นี่ก็ใส่ กี่โมงน้องเกรียง เฉียง บ่ายสอง การขายก็นะครับสำหรับลูกค้า เอฟ ซี ป๋าจอร์จอินดี้นะครับ มาซื้อหมูแถวไอ้ตลาดหน้าวัดคลองเจ้านะครับนี่พ่อค้าน้องเกรียงนะครับ โอเคน้องเกรียง บ๊ายบายหน่อยขอบคุณลูกค้าขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณน้องเกรียงมากครับให้ความรู้โอเคขอบคุณครับ